ใกล้วันนะครับที่กกต.จะต้องรับรองสสแล้วนะครับเพราะว่ากกต.เองนะครับจะต้องทำการรับรองนะครับสสเนี่ยภายใน60วันซึ่งแน่นอนครับตอนนี้ยิ่งใกล้ระยะเวลาเข้ามาโอ้โหกระแสต่างๆก็เข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ นักร้องทั้งหลายก็โอ้โหร้องอย่างเดียวเลยครับยื่นเอกสารเพิ่มเติมบ้างร้องเรื่องนั้นร้องเรื่องนี้ร้องสารพัดที่จะร้องนะครับ พวกสวะสวเองก็ออกมานะครับให้ข่าวเรื่องนั้นนะครับว่า คุณพิธาเองนะครับจะโดนตัดสิทธิ์นะครับโดนคดีนั้นโดนข้อหานี้นะครับผิดตรงนั้นตรงนี้นะครับสสประเสริฐเอ่ยสสตก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสสประเสริฐนะครับสส สอบตกนะครับก็ออกมาให้ข้อมูลว่าพิธาเองต้องผิดตรงนั้นนะครับผิดเรื่องนั้นผิดเรื่องนี้ผิดอย่างงู้นผิดอย่างนี้ซึ่งบอกได้เลยครับว่าจริงๆแล้วก็เรื่องของข่าว fake news อีกครับก็ออกมาว่านะครับทางพรรคก้าวไกลเองนะครับสมาชิกก็เรียกว่าสสของพรรคก้าวไกลโดนตัดสิทธิ์10 กว่าคนนี่โอ้โหตอนนี้ออกมาทุกอย่างนะครับทำทุกอย่างนะครับไม่รู้อะไรกันนักกันหนานะครับแทนที่จะนั่งดูรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่เปล่าครับตอนนี้ใช้ทุกอย่างใช้สื่อทุกรูปแบบนะครับในการวิพากษ์วิจารณ์นะครับข่าวเท็จข่าวลวงนะครับกระแส fake news อะไรออกมาหมดซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องของหุ้นเนี่ยนะครับหลายๆคนก็เอ๊ะมันยังไงกันแน่เป็นยังไงกันแน่มีข่าวที่ออกมาว่าเตรียม กกต.เองเนี่ยนะครับเตรียมเขาเรียกเตรียมเชือดนะครับก็ต้องบอกว่าล่าสุดนี้นะครับประธานกกต.เนี่ยก็มาสยบนะครับประธานกกต.เนี่ยสยบข่าวเชือดพิธาแบบเรียกว่าหน้าหงายกันไปเลยนะครับถือหุ้น ITV นะครับยังอยู่ในระหว่างพิจารณาคำร้องหรือไม่ก็คือเรียกว่าประธานกกต.ออกมาตอบอย่างนี้นะครับต้องบอกเลยครับว่านักวิพากษ์วิจารณ์นะครับสวที่สวเป็นสวะเลยสสสอบตกสสประเสริฐที่ออกมาบอกว่าคุณพิธาผิดอย่างนั้นอย่างนี้ก็คงหน้าแหกหน้าหงายไปตามๆกันเลยนะครับในเมื่อนะครับประธานกกต.นะครับสยบข่าวจ่อเชือดพิธาถือหุ้น ITV ชี้นะครับอยู่ในระหว่างพิจารณาคำร้องหรือไม่นะครับยังไม่ถึงขั้นตั้งคณะกรรมการไต่สวนเลยก็คือจริงๆแล้วขั้นตอนตรงนี้นะครับทุกคนตัดสินแล้วว่าผิดอย่างงู้นผิดอย่างนี้ผิดแบบนั้นผิดแบบนี้กกต.บอกว่าตอนนี้นะครับยังอยู่ในขั้นตอนแรกอยู่เลยขั้นตอนแรกคือขั้นตอนอะไรครับขั้นตอนนะครับตรวจคำร้องว่าจะรับคำร้องหรือไม่รับ ยังไม่ถึงขั้นตอนนี้ครับตอนนี้ยังไม่ได้รับคำร้องหรือไม่รับยังอยู่ในขั้นตอนที่ว่าจะรับคำร้องหรือไม่รับคำร้องเท่านั้นเองเมื่อวันที่7มิถุนายนนายอิทธิพรบุญประคองนะครับประธานกรรมการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เนี่ยกล่าวถึงความคืบหน้าการพิจารณาคำร้องขอให้กกต.ตรวจสอบคุณสมบัติของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนะครับนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลว่าเข้าข่ายขาดคุณสมบัติของผู้สมัครรับเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญหรือไม่กรณีถือหุ้นบริษัท ITV จำกัดมหาชนหลังมีการรายงานว่าสำนักงานกกต.ได้เสนอความเห็นแก่ต่อที่ประชุมกกต.พิจารณาแล้วว่ากรณีนี้นะครับเป็นเรื่องที่มีผู้ยื่นคำร้องต่อกกต.
เพื่อให้กกต.เนี่ยตรวจสอบกรณีการขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครรับเลือกตั้งสสและมีความผิดตามกฎหมายเกี่ยวกับการรับเลือกตั้งนะครับดังนั้นนะครับกกต.มีหน้าที่ตามกฎหมายในการตรวจสอบกรณีมีคำร้องหรือเหตุอันควรสงสัยหรือความปรากฏว่ามีการกระทำใดๆอันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งยืนยันว่าขณะนี้เรื่องดังกล่าวยังอยู่ในระหว่างการพิจารณารับคำร้องไว้ดำเนินการตามระเบียบหรือไม่เท่านั้นกกต.ยังไม่ได้พิจารณาว่านะครับกรณีมีมูลตั้งคณะกรรมการไต่สวนหรือไม่อย่างไรก็ตามก็คือตอนนี้นะครับกกต.ก็ยืนยันนะครับว่าขั้นตอนก็คือตรวจคำร้องนะครับแล้วก็กกต.เนี่ยจะรับหรือไม่รับนะครับอยู่ในขั้นตอนนี้ครับตอนนี้คำร้องที่ร้องออกมาทั้งหมดเนี่ยกกต.ยังไม่ได้บอกเลยว่าจะรับนะครับอยู่ในขั้นตอนตรวจว่าจะรับหรือไม่รับ เพราะฉะนั้น วันนี้แล้วที่ออกมาบอกว่าผิดตรงนั้นผิดตรงนี้ผิดไอ้นู่นผิดไอ้นี่ผิดสารพัดที่จะผิดคำถามคืออะไรครับวันนี้พวกคุณกำลังรู้ดีฝ่ากกต.หรือเปล่าครับพวกคุณเป็นใครครับ นะ เป็นใครครับไปตัดสินแล้วนะครับว่าผิดในเมื่อกกต.ยังไม่ได้รับคำร้องใดๆทั้งสิ้นเลยยังไม่รู้ว่าจะรับหรือไม่รับด้วยซ้ำนะครับผู้ร้องเองนะครับก็ยังไม่รู้เลยครับว่าจะรับหรือไม่รับก็ร้องและยื่นมานะครับยื่นมาทั้งหมดเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าจะ7รอบแล้วนะครับกกต.ก็ยังบอกเลยครับยืนยันแล้วนะครับจากประธานกกต.ว่าอยู่ในขั้นตอนว่าตรวจสอบว่าจะรับหรือไม่รับรับคำร้องหรือไม่รับ รับก็ได้ อาจจะไม่รับก็ได้หรืออาจจะรับก็ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับอีกคนหนึ่งครับที่ออกมาให้ความเห็นเรื่องนี้ก็คือคุณศรีสุวรรณเนี่ยวอนกกต.อย่าเร่งพิจารณาปมหุ้นสื่อพิธาเหตุต้องรอบคอบชี้โอนหลังสมัครความผิดสำเร็จแล้ว โอนหลังสมัครความผิดสำเร็จแล้วอะไรความผิดอะไรสำเร็จครับหุ้นนั้นเป็นของคุณพิธาตั้งแต่ต้นแหละครับ คุณศรีสุวรรณนะครับวอนกกต.อย่าเร่งพิจารณาปมสื่อของพิธาเหตุต้องรอบคอบชี้โอนหลังสมัครความผิดสำเร็จแล้วเมื่อเวลา 11:30 น.ของวันที่ 7 มิถุนายนที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เนี่ยนายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยกล่าวถึงคำร้องให้ตรวจสอบถือหุ้นบริษัท ITV จำกัดมหาชนของนายพิธาริมเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลว่าขณะนี้ต้องรอให้กกต.วินิจฉัยอย่างเดียวไม่มีหลักฐานมายื่นต่อกกต.เพิ่มเติมเพราะเห็นว่าหลักฐานของตนและนายเรืองไกรเนี่ยนะครับลีกิจวัฒนะรวมถึงนายสนธิยาสวัสดีเพียงพอแล้วซึ่งกกต.ไม่จำเป็นจะต้องเร่งพิจารณาก็ทำไปตามระบบ ก็ทำไปตามระเบียบของกกต.และไม่น่าจะมีอะไรที่เป็นข้อกังวลหลักฐานทุกอย่างครบถ้วนแล้วแต่เนื่องจากเป็นกรณีที่สนใจของประชาชนกกต.จะต้องมีความละเอียดรอบคอบในการวินิจฉัยมากกว่า ผู้สื่อข่าวถามว่าล่าสุดนายพิธาได้ทำการโอนหุ้นดังกล่าวให้กับทายาทแล้วและบอกว่ายังมีคุณสมบัติในการเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่นั้นนายศรีสุวรรณมองว่าประเด็นปัญหาคือนายพิธาโอนหุ้นเมื่อไหร่หากโอนหุ้นก่อนที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งสสก็ไม่มีความผิดถ้าโอนหุ้นหลังรับการสมัครเลือกตั้งก็ถือว่าความผิดสำเร็จไปแล้วซึ่งกกต.จะมีหนังสือไปถาม คณะกรรมการนะครับการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยว่าโอนหุ้นไปเมื่อไหร่ คุณศรีสุวรรณอาจจะลืมไปตรงนี้หรือเปล่าครับต้องไปตรวจสอบก่อนนะครับว่าคุณพิธาถือหุ้นตั้งแต่ทีแรกหรือว่าคุณพิธานะครับเป็นแค่ผู้จัดการมรดกแล้วนะครับทำการโอนหุ้นให้กับทายาทเท่ากับคุณพิธาไม่ได้ถือหุ้นมาตั้งแต่แรกหรือเปล่าเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ ต้องไปดูก่อนนะครับว่านะครับหุ้นเนี่ยเป็นของคุณพิธาตั้งแต่ทีแรกหรือว่าคุณพิธาแค่เป็นผู้จัดการมรดกนะครับแล้วคุณพิธาทำหน้าที่ในนะครับตำแหน่งผู้จัดการมรดกเนี่ยโอนหุ้นไปให้กับทายาทถ้าแบบนี้ก็แสดงว่าคุณพิธาไม่ได้ถือหุ้นมาตั้งแต่ทีแรก แต่เพียงแค่เป็นผู้จัดการมรดกรอที่จะโอนให้กับทายาทแค่นั้นเองครับ ประเด็นปัญหาคือคุณพิธาโอนหุ้นวันที่เท่าไหร่ถ้าโอนหุ้นก่อนวันสมัครรับเลือกตั้งก็เข้าข่ายไม่มีความผิดถ้าโอนหลังรับสมัครเลือกตั้งเช่นมาโอนในวันพรุ่งนี้นะครับความผิดมันสำเร็จไปแล้วขึ้นอยู่กับว่าเขาโอนหุ้นตั้งแต่เมื่อไหร่เราไม่รู้ต้องไปดูนายศรีสุวรรณกล่าว ส่วนกรณีที่กกต.ขอให้พรรคก้าวไกลชี้แจงภาพและ ภาพประชาสัมพันธ์ที่มีการ์ตูนซีรีส์ปาร์ตี้ลิสต์ก้าวไกลที่ปรากฏเป็นสัญลักษณ์ค้อนเคียวหลังมีผู้ร้องว่าเข้าข่ายเป็นการล้มล้างการปกครองนั้นนายศรีสุวรรณยืนยันว่านะครับเรื่องดังกล่าวตนเองไม่ได้เป็นผู้ร้องต่อกกต.แต่อาจเป็นเรื่องที่กกต.เห็นด้วยนะครับกับตัวเห็นด้วยตัวเองและหยิบยกขึ้นมาพิจารณาหาข้อเท็จจริงอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับเพราะว่าไอ้เรื่องนี้ก็จริงๆแล้วตามข่าวเนี่ยก็ไม่เห็นมีใครไปร้องเรื่องนี้นะครับกกต.ก็อาจจะพิจารณาแล้วหยิบยกขึ้นมาแล้วก็สอบถามเองก็ได้ก็เป็นไปได้แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เรื่องหุ้นของคุณพิธาเองนะครับตามทั้งหมดนะครับ คุณพิธายังไม่มีความผิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับและกกต.ก็ยังไม่ได้รับนะครับรับคำร้องเลยตอนนี้ขั้นตอนของกกต.คือ นะครับตรวจสอบคำร้องว่าจะรับหรือไม่รับเมื่อรับแล้วสมมตินะครับเมื่อรับแล้วถ้าไม่รับก็ตีตกไปเลยแต่ถ้ารับแล้วก็ต้องไปตรวจสอบครับว่าหุ้นเนี่ยเป็นของคุณพิธาตั้งแต่เมื่อไหร่หรือเปล่านะครับการโอนตอนนี้มันคือขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ซึ่งแน่นอนครับว่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ออกมาตอนนี้ก็คือว่า มีบอกว่านะครับแจกใบแดงเนี่ยนะครับ10นะครับสสก้าวไกลเนี่ยนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับก็มีกระแสข่าวแล้วก็ fake news ออกมาตรงนี้กกต.ก็ออกมายืนยันแบบนี้นะครับกกต.นะครับแจงวุ่นนะครับ fake news แจกใบแดง10สสนะครับก้าวไกลงัดกฎหมายนะครับขู่คนแชร์ต่อทุกแพลตฟอร์มกกต.แจงวุ่นนะครับ fake news ควักใบแดงแจกสสก้าวไกลปมไปใช้สิทธิ์ท้องถิ่นเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อหยุดแชร์ข่าวจากทุกแพลตฟอร์ม เมื่อวันที่ 7 มิถุนายนผู้สื่อข่าวรายงานนะครับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เนี่ย ชี้แจงตามที่มีผู้โพสต์ใน Twitter ใช้ชื่อบัญชีว่านะครับ และ Facebook ชื่อแหม่มโพธิ์ดำได้นำข้อความอันเป็นเท็จกล่าวว่านะครับสสก้าวไกลจะโดนใบแดงอีกเกือบ10 คนเพราะว่าไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อนหน้านี้ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นนั่นแหละเช่นอบต.เทศบาลอบจ.สขสค สกสขผู้ว่านะครับกรุงเทพแล้วไม่ได้ทำหนังสือแจ้งว่าทำไมไม่ไปอันนี้เป็นลักษณะนะครับต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญอีกโดยประชาชนได้นำข้อความดังกล่าวไปโพสต์เผยแพร่ตามสื่อต่างๆนะครับช่องทางต่างๆนั้น กกต.นะครับขอชี้แจงว่าข้อความดังกล่าวเป็นข้อความเท็จกล่าวคือกกต.หรือเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในสำนักงานกกต.หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องทุกคนไม่เคยให้ข้อมูลหรือเผยแพร่ข่าวสารหรือแจ้งข่าวไปยังสื่อมวลชนหรือช่องทางการสื่อสารใดๆว่าสสพรรคก้าวไกลจะถูก กำจัดครับสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเลือกตั้งและพรรคการเมืองหรือจะเป็นผู้ได้รับใบแดงจำนวน10คนครับตามที่สื่อต่างๆได้นำข้อความไปโพสต์แต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับจึงขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อคำเตือนนะครับผู้ใดแชร์ข่าวดังกล่าวด้วยวิธีการกดไลค์กดแชร์ retweet repost ทาง YouTube ทาง TikTok ส่งต่อทางไลน์ไปยังกลุ่มต่างๆหรือช่องทางสื่อสารอื่นๆจะมีความผิดตามพรบการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับพศนะครับ2560 มาตรา 14 จำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนี่แหละครับคือข้อมูลที่ออกมาตอนนี้นะครับพวก fake news ต่างๆอะไรต่างๆนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้จะแชร์อะไรนะครับออกไปคิดดูให้ดีๆเพราะสุดท้ายแล้วนะครับการที่ถูกลงโทษนะครับจำคุกนะครับไม่เกิน 5 ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทมันไม่คุ้มกันหรอกนะครับการที่จะมาแชร์ข้อมูลต่างๆ ก่อนที่จะแชร์นะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนแล้วก็ต้องดูนะครับว่า Account นะครับ Account ที่เอาข้อมูลมาเปิดเผยนะเป็น Account ที่ยืนยันตัวตนได้หรือเปล่าว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนยังไงนะครับถ้าเป็น Account ที่เป็นอวตารให้สันนิษฐานเอาไว้ก่อนนะครับว่าข้อมูลไม่ได้เป็นความจริงนะครับเพราะถ้าเกิดเป็นข้อมูลเป็นความจริงเนี่ยนะครับคนจะใช้ Account เนี่ยเขาจะไม่กลัวครับเขาจะเปิดเผยนะครับหน้าตาเปิดเผยตัวตนเปิดเผยที่มานะครับอย่างกับช่องข่าวหลักๆเนี่ยเขาจะมีเพราะฉะนั้นวันนี้การที่คุณจะเชื่ออะไรแชร์อะไรสักอย่างดู Account ของคนที่เอาข้อมูลมาเปิดเผยเอามาเผยแพร่ก่อนนะครับว่าน่าเชื่อถือขนาดไหนและเป็นนะครับ Account ที่มีตัวตนจริงหรือไม่เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับว่าการแค่กดไลค์กดแชร์ retweet repost นะครับโดนหมดนะครับอย่าลืมนะครับว่าจำคุก5ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับไม่คุ้มกันหรอกนะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังครับ